สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการแกะเครื่องเปลี่ยนหน้าจอ Tecno Pova หก Neo นะครับ อาการคือจอแตกมาครับเป็นเส้นลายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยนะครับ อันดับแรกนะครับนำไดร์มาเป่าฝาหลังนะครับเป่าขอบนะครับ เป่าให้กาวละลายนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับนำแผ่นโลหะนะครับนำร่องมาก่อนนะครับ
Music.
อ่า ก็นำแผ่นพลาสติกนะครับเลาะตามนะครับ ตรงนี้เลาะไม่ต้องเข้าลึกนะครับมี ตัวแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ด้านนี้นะครับ อย่าสอดเข้าลึกนะครับ ค่อยๆเลาะไปนะครับอ่า อ่าค่อยๆงัดออกนะครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะขันน็อตออกให้หมดเลยนะครับ นำไขควงแฉกมาขันครับนี่นะครับ เวลาเราสอดนะครับอย่าสอดเข้าลึกนะครับ ถ้าเข้าลึกอาจจะทำให้แผลขาดได้นะครับ ถ้าสอดก็สอดประมาณ สักสองสามมิลนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นำไขควงแฉกนะมาขันน็อตได้เลยนะครับ ขันน็อตออกให้หมดนะครับ น็อตที่เก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าทำหายนะครับเวลาประกอบต้องประกอบให้ครบนะครับ ต่อไปก็จิ้มถาดซิมออกนะครับ ประมาณนี้ใช้เล็บนะครับหรือว่าแผ่นพลาสติกครับลอกขอบไหมครับ ใครไม่มีเล็บก็เอาแผ่นพลาสติกได้นะครับ ค่อยง้างออกนะครับ ระวังตัวแพรนี้ด้วยนะครับ อ่า อย่าใจร้อนนะครับใจเย็นนะค่อยๆนะครับ แล้วต่อไปแล้วก็แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ นั่นก็แพรสแกนนี่ออกนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแพรจอนะครับอันนี้แพรชาร์จนะครับอ่า เก็บแยกไว้ก่อนนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาแกะแบตเตอรี่ออกนะครับ ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ สอดนี้ไปก่อนนะครับ และใช้น้ำมันลอนสันนะครับหรือว่าแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหยอดลงไปนิดนึงนะครับ ใครที่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ อย่าหยอดแอลกอฮอล์เยอะนะครับเพราะตัวแพรนี้จะมีรู ช่องแพรจอนะครับ ถ้าหยอดเยอะเดี๋ยวน้ำแอลกอฮอล์จะไหลเข้าไปในช่องนี้นะครับ อ่าแล้วค่อยๆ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 เลาะนะครับอ่า แล้วก็นำพลาสติกแข็งๆนะครับ งัดนะครับ งัดประมาณนี้นะครับค่อยๆง้างแบตออกครับ มีกาวเหนียวครับ อ่า แล้วต่อไปนะครับแล้วก็เอาแพจอออกนะครับนี่นะครับนี่ ถ้าเราหยอดเยอะนะครับหรือหยอดนี่นะครับ น้ำจะเข้าจอนี่นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับอ่าสองที่นะครับถ้าหยอดหยอดฝั่งขวานะครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะนำไดร์มาเป่าหน้าจอนะครับ เป่าบริเวณขอบๆนี่นะครับ เราประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ วนวนวนไปนะครับ แล้วต่อไปก็นำแผ่นพลาสติกหรือว่าแผ่นโลหะนะครับ มาสอดครับเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นโลหะนำร่องมาก่อนครับ งานพลาสติกนะครับเลาะไปเลยนะครับถ้าใครไม่ร้อนนะครับหรือว่ากาวเหนียวก็เป่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้แตกมาด้วยนะครับมากาวก็เลยยกนิดนึงครับ แกะง่ายนิดนึงนะครับ อ่า อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะ เอาแผ่นกรองฝุ่นนี้ออกด้วยครับ ใช้น้ำมันลอนสันหยอดไปนิดนึงนะครับ มันมีกาวติด เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องจอเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ มีดคัตเตอร์หรือว่าอะไรเหล็กบางๆค่อยๆเลาะๆๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กล้องส่องเอานะครับ ค่อยๆเลาะๆๆอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เราถอด ตัวกรองฝุ่นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกบลงไปตรงนี้นะครับ อันดับต่อไปเราก็นำแหนบนะครับ เก็บทำความสะอาดเศษกาวเศษกระจกนี่ออกให้หมดนะครับมา เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับ เพื่อไม่การเสียเวลา เพราะขั้นตอนนี้จะยาวนะครับมา มานี่แหละครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ติดแผ่นกรองฝุ่นแล้วนะครับอ่า โอเคครับ อันนี้ก็เป็นจอใหม่นะครับอ่า อันดับแรกเราต้องลองจอใหม่ก่อนนะครับ อ่า ใส่จอลงไปเลยนะครับ แล้วประกบแพรนะครับ
เอาโทรศัพท์มือถือมา มาซ่อมจะได้ผมเนี่ยคือเวลาเขาเปิดห้องไงเวลาถ่ายรูปมันแบบขึ้นนะ แล้วแบบแบบพูดเฉย
แล้วต่อไปก็นำแบตเตอรี่มาใส่นะครับ กดแบตเตอรี่ลงไปเลยนะครับ ต่อไปก็เปิดเครื่องนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใช้ยางรัดๆไปก่อนครับ โอเคครับอ่าอันนี้ก็จอเปิดติดครับ อันดับแรกเราต้องลองจอนะครับ ลองวนๆๆไปอย่างนี้ประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับ หรือใครจะลองนานกว่านั้นก็ได้นะครับ มานี่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอ่า เดี๋ยวต่อไปก็ปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้เราได้ลองประมาณสักสิบนาทีแล้วนะครับ ก่อนจะเทสจอนะครับอ่า ต่อไปก็เก็บแบตเตอรี่นะครับ
โทรศัพท์ผู้เช่นนะ ก็งานไหนก็เขาเรียกว่าเก็บไว้หน้าหลังปีเอาไปนู่นงานเขาหรือว่าล้างยังไงบ้างเอาข้อมูลมาหายหมดที่ใช้ข้อมูลเก่าไปเลย นี่ ไปที่ไหนล่ะ ไอ้อย่างก็เขาตั้งกันตอง
โอเคนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะแกะ โอเคนะครับ แล้วต่อไปเราจะแกะแผ่นพลาสติกนี้ออกนะครับ อ่าใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับ แกะที่ด้วยนะครับ แล้วก็ แผ่นสีฟ้านะครับเป็นกาวสองหน้านะครับ กบลงดันลงไปนี้นะครับ ให้ตัวแผ่นนี้ห่างประมาณมิลสองมิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปก็นำกาวนะครับติดหน้าจอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทาทับลงไปนะครับ ข้อควรสำคัญครับมีตัวเซ็นเซอร์นี่นะครับ คนเว้นไว้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ นี่นะครับ ทาทั่วๆเลยนะครับ ถ้าทาไม่ทั่วแสงอาจจะลอดได้นะครับ หรือเวลาถ้าโดนน้ำ น้ำจะไหลเข้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับ เช็ดเศษกาวนิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็นำจอสอดลงไปเลยนะครับ กบให้ตรงร่องนะครับมากบให้สนิท เช็ดเศษกาวนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ ประกบแบตเตอรี่นะครับ ใช้ยางรัดๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เปิดเครื่องเลยนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาสกอตเทปมาติดนะครับ อ่า อ่า โอเคครับ ติดประมาณนี้นะครับ อ่า ติดให้แน่นๆนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า แล้วค่อยมาแกะสติกเกอร์ครับ อ่า จอรุ่นนี้สามารถติดได้กับรุ่น Infinix Hot สามสิบ นะครับ Note สามสิบ สี่ จี นะครับ แล้วก็ Tecno Spark สิบ Pro นะครับ แล้วก็ Note สามสิบ ห้า จี นะครับ แล้วก็ Hot สามสิบ ห้า จี นะครับ แล้วก็ Tecno Pova ห้า ด้วยนะครับ แล้ว Tecno Pova ห้า Pro ด้วยนะครับ จอรุ่นนี้ติดได้หลายรุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงครับ อันดับแรกเราปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็แกะยางรัดนี่เลยนะครับ อ่า อันนี้ประคองไว้เฉยๆนะครับ แกะสติ๊กเกอร์ออกเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ อ่า ต่อไปเราก็ประกบ แผ่นสแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ ซูมมันครับ ซูม ประกบให้แน่นนะครับ มา แล้วต่อไปก็ประกบนี่เลยนะครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ อ่า ต้องเช็คดูว่าแน่นสนิทไหม อ่า ถ้าสนิทก็ขันน็อตได้เลยนะครับ แล้วต่อไปก็นำไขควงแฉกนะครับ มาขันน็อตได้เลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวก็เราก็เก็บเศษกาวนี้นิดนึงนะครับ อ่า แล้วต่อไปเราก็นำกาวนี่นะครับ กาวติดจอนะครับอ่าติดนะครับปกติเราจะใช้เทปสองหน้านะครับ นี่สาธิตแบบ สำหรับคนที่ไม่มีเทปสองหน้านะครับ ใช้งบแบบประหยัดประหยัดนะครับ แล้วก็นำแผ่นนี้มาประกบได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รีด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 นะครับ ให้ตรงล็อกนะครับ แล้วต่อไปก็นำยางรัดมารัดนะครับ ใส่ทับซิมนะครับเดี๋ยวลืมปึ๊บ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดกาวนะครับ ทีหลังครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับนะฮะ บางคนอาจจะถามว่าอ้าวเวลา ติด กาวจอทำไมไม่ใช้ยางรัดใครจะใช้ก็ได้นะครับ แต่เราไม่ใช้นะครับเพราะเวลาเรารัดยางรัดแน่นนะครับแผ่จออยู่ข้างล่าง อาจจะทำให้จอรวนจอช็อตได้นะครับอันนี้ กาวมันแห้งมันเซตตัวแล้วครับเรา สามารถรัดได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้อ่า อ่า เดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ